พอเข้ามาถึงกลางเซตแต้มก็เดินเร็วเลยนะครับ คุณผู้ชมก็อย่าลืมชมนะครับเดี๋ยวหลังจากคู่นี้ครับก็มีคู่ชิงชนะเลิศครับรออยู่นะครับ
ครับ
การพบกันระหว่างตัวแทนจากประเทศจีนครับ ซึ่งเทนจินบริสโตนครับเมื่อวานชนะทีมไทยเข้าไปรอบชิงครับ ก็จะเจอกับทีมจากญี่ปุ่นนะครับโทเรอาโร่ครับที่ชนะชิสุเข้าไปครับเมื่อวานนี้
ครับ
End of the second technical timeout สิ้นสุดเวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
ซาร่าเสิร์ฟต่อครับลูกนี้เล่นบอลเร็ว <laughs> โอ้โหบอลไปคลูดพอดีครับลงมาเลยทำให้ อาจจะรับยากหน่อย จังหวะที่ขึ้นตีของ นาซิสกิน่า นะครับเล่นบอลเร็วครับนาซิสกิน่า
โอ้โห
12-16 แล้วก็กลายเป็นแม่เสิร์ฟเสียเฉยครับ
คือเราจะเล่นได้ดีแล้วทางด้านคาซัคสถานเองก็เล่นพลาดเองด้วยครับ
วรรณาบัวแก้วลงมานะครับ อรมาสิทธิรักษ์ครับจะเสิร์ฟให้ ช้างไทย เสิร์ฟแรงมาก ขึ้นมาตีครับบล็อกรองไว้ได้ครับเซตมาลูกนิดไหลหลังนิดหนึ่งครับยังโอ้โหยังเอาไว้ได้ครับ ขึ้นมาตีเลยครับโอ้โหดูที่ตีเต็มมือจริงๆโอ้โห วิลาวรรณพิญญาพงศ์ครับ
ไม่เหลือแล้วครับ
นี่ครับรองดีมากครับแล้วก็ก่อนที่จะ under ไปให้วิลาวันนะครับขึ้นตีเลย อนุมาเสิร์ฟแรงครับลูกนี้โอ้โห คือ jump serve นี่ไม่ค่อยมีใครเสิร์ฟแต่ผู้หญิงน้อยมากนะครับแต่ว่าอนุมาเนี่ยถือว่าเป็น เหมือนกับ
จุดขายเลยครับใช่ครับ
สัญลักษณ์ของเธอเลยจุดขายของเธอเลยครับ
แล้วเสิร์ฟแรงด้วยนะครับ
ครับ ตีมายังโหนนิดหนึ่งครับปีนุชเอาได้เอามาต้องฟรีบอลมาให้เขาเล่นครับจะเล่นเร็วหรือเปล่า เล่นเร็วทันทีครับแต่ว่ายังติดอยู่ไม่ทันแล้วครับ นุสราเนี่ยพยายามจะตามไปแต่ว่าไม่ถึงนะครับ อนาบาเยวาเสิร์ฟลูกนี้แก้วเกี่ยวขึ้นมาได้ครับจะเอาข้ามมาแต่ว่าไม่ได้แล้วครับต้องยอมให้ครับคะแนนนี้
ครับ
Time out by Thailand.
ต้องขอเวลานอกบ้างครับว่าคะแนนเราเริ่มจะหยุดนะครับ
หาตำแหน่งหนึ่งของเราก็คือแป้นนะเดี๋ยวครูให้แป้นเปิดบอลสูงนิดนึงแจ็ควิ่งไหลยาวไปนะครูบีแทรกกลางครูโยกมานิดนึงก่อนโยกมานิดนึงแล้วเตรียมสับใช้ความเร็วตีนะกิฟอยู่นี่อยู่แล้วไม่มีปัญหาเฮ้ยจ่ายใครก็ได้3 คะแนนมั่นใจ
แป้นนี่หมายความว่าปีนุชแป้นน้อยนะครับ <laughs> คือคนอื่นเขามีชื่อมาเนี่ยอย่าง นุสราเนี่ยเขาชื่อซาร่าเลยครับ <laughs> แต่ว่า ปลื้มจิตชื่อหน่องนะครับ แต่ว่าปีนุชนี่ แป้นน้อยเรียกแป้นไปเลยครับ
เอานามสกุลเลยครับ
ครับ ตีดีมากจริงครับ วิลาวันอภิญญาพงศ์
เริ่มที่จะเสียขบวนแล้วครับคาซัคสถาน
อัมพรย่าผาครับเสิร์ฟมา ลูกนี้ under โอ้โหค่อนข้างไกลหน่อยครับลูกนี้เลยทำให้ตียาก ครับอย่างนี้เนี่ยไม่เหลือครับโอ้โหแต่ว่าอาจจะต้องหลายไม้หน่อยลูกนี้เอาติดโอ้โห ไปถูกผู้เล่นนะครับไปถูกซิสครับ ทัชบอลนะครับ
พยายามเต็มที่ครับลูกทีม ถ้าโดนจริงๆครับ กำมือแน่นเลยสิ
ครับ 20-15 โอ้โหลูกเสิร์ฟครับเสิร์ฟอย่างนี้นี่เอาคะแนนไปเลยดีกว่าครับโอ้โห
เนี่ยบอกเป็นคนที่น่าเห็นใจมากที่สุดครับ โซโลโควา
ทำไมทีมช้างไทยไม่เล่นเหมือนเมื่อวานไม่เล่นอย่างนี้เหมือนเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
โอ้โห
ติดเน็ตครับ ลงมารับลูกเสิร์ฟครับปิยนุช
เปลี่ยนเอา โอกา กุสโก้ลงมาครับ ทาง Zhetyssu พุสโกลงมาเสิร์ฟครับลูกนี้ปีนุชรับได้เอาครับ โอ้โห้ฝังเลยครับลูกนี้คะแนนนี้ถือว่าเป็นคะแนนที่
โอ
perfect มากครับสำหรับทีมช้างไทยครับ ดูครับ บอลแรกมาจากปีนุชบอลแรกโอเคเลยเข้าเลยครับตรงนี้ ลูกนี้
ก็ทำได้ดีครับมาตรงที่ว่างพอดี
ซิส เสิร์ฟมาครับลูกนี้ โอ้โหตีดีจริงๆแต่ว่ายังอ้าว โอ้โห
ดูครับขึ้นตบโอ้โห
ดูนี้เนี่ยตีไปติดเน็ตเองนะครับ
ครับ
ขึ้นมาบ้างครับลูกนี้โอ้โห ออนุมาสิทธิรักษ์ <laughs> ออนุมานี่คือเป็นผู้เล่นที่รูปร่างอาจจะไม่สูงนักครับแต่ว่าจังหวะที่ขึ้นเทคตัวเนี่ยสูงมาก
ตบแบบนี้ไม่รู้จะเล่นยังไงครับ
ครับ
ตบยัดใส่บล็อกนี่ครับเอาครับเอาตัวสำรองลงมาบ้าง
เดี๋ยวอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับเพราะว่า
ครับ
ชนะในเซตนี้ไปก็ชนะแล้วครับต้องเปลี่ยนอภรพันธ์เกิดปราดลงมาครับ บอลแรกไม่ดีครับต้องตามมาแล้วก็ต้องฟรีบอลโดยเล่น จะเล่นเร็วเปล่าครับ ไม่มีใครเลยครับนี่ครับตัดสินใจเล่นดีมากครับพรพันธ์
โอ้โห ลงมาทำ match point ด้วยครับ โอ้โห25ดูครับเป็น ดูครับจอยหยอดตรงนี้ครับ match point แล้วครับ โอ้โห
ยังได้ครับลูกนี้ขึ้นมาตีแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ถือว่าวันนี้โชว์ฟอร์มเหนือชั้นเลยครับสำหรับ ทีมช้างไทยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
The third set,
เธอ ก็
Thailand won with a score of 25-18.
ได้ที่3ไปครับชนะ 3-0 เซตเลยนะครับ
The final result of this match,
ครับก็ สกอร์นะ ครับทั้ง 3 เซตนะครับก็ชนะไป 25-21 ครับ
Thailand won 3-0 set.
25-10 นะครับแล้วก็ 25-18 ครับ ก็มา แชมป์3สมัยครับทีมช้างไทยครับได้เพียงแค่อันดับ3ครับจากการแข่งขันในปีนี้ครับ ไม่เป็นไรครับก็เอาไว้ลุ้นกันใหม่ในปีหน้าครับว่าเราจะทำได้หรือเปล่าครับแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ทีมช้างไทยนั้นโชว์ฟอร์มได้ประทับใจมากนะครับ
ใช่ครับ ครับ ถือว่าส่งท้ายชาวโคราชครับให้ชื่นใจครับผลงานแบบนี้ สมบูรณ์แบบครับวันนี้ทั้งเกมรุกเกมรับนะครับก็เหมือนกับฟอร์มที่เราคุ้นตา
ครับ ก็ทีมชาติชุดนี้นะครับจะเป็นชุดที่มาใช้ในการแข่งขัน คัดเลือกโอลิมปิกเกมครับก็ดูผลงานกันต่อไปครับสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกมครับไทยชนะไป3เซตด้วยครับ25-21ครับ25-10ครับแล้วก็25-18ครับ ก็ใช้เวลา เซตเราไม่มากนักนะครับ
ไม่มากครับ
ครับก็ทำให้เราก็ได้อันดับ3ไปครองนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่าง โทเรกับเทนจินครับ
ซ้ายอีกทีนะครับซ้ายขวาตลอดทุกอย่าง